มาทำไมอ่ะ
สายมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่สมนะคะ เราไปทานกาแฟแถวนี้กันไหมคะ
ฉันไม่มีเวลาไปกินกาแฟกับแกหรอก มีอะไรก็รีบพูดมาฉันมีงานต้องไปทำ
สายอยากจะมาขอโทษพี่สม ที่คราวก่อน สายพูดไม่ดีกับพี่ค่ะ
พูดเรื่องอะไรอะฮะ ฉันมีงานให้ทำทุกวันอะไรที่ไม่สำคัญฉันก็ลืมไปหมดละ แล้วก็ไม่ต้องมาขอโทษอะไรทั้งนั้น ฉันเองก็ใช่ว่าจะทำดีกับแก มีเรื่องพูดแค่นี้ใช่ไหมฉันจะได้ไป
สวัสดีครับคุณสุขสม
มาทำไมอะฮะ มารุมฉันเหรอ
เปล่าหรอกครับ ผมจะมาขอโทษคุณสุขสมนะครับ ที่คราวก่อน ผมพูดจาค่อนข้างแรงกับคุณสุขสมไป
ผู้ชายนี่สันดานเหมือนกันหมดเลยนะ ก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรอ่ะไม่เคยใช้สมองคิดก่อนหรอก พอรู้ตัวว่าทำผิดก็มาขอโทษ คิดว่าแค่นี้มันก็จบแค่นั้นเหรอมักง่ายไปหรือเปล่า ฉันมันรุ่นไหนแล้วคุณมาด่าฉันขนาดนี้เนี่ยนะ พอรู้ตัวว่าผิดก็มาขอโทษคิดว่าฉันจะยิ้มรับแล้วก็กลับไปคุยกับคุณได้เหมือนเดิมงั้นเหรอ พอดีฉันเป็นพวกเจ็บแล้วจำจะหายเจ็บก็แต่ไม่มีคนที่เจ็บกว่า
ผมเข้าใจนะครับ ว่าคุณรู้สึกยังไง แต่ที่ผมต้องพูดเนี่ย เพราะผมอยากให้คุณได้ลองคิดดูบ้างครับ ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ย คุณสายเขาเป็นห่วงคุณมากเลยนะครับ เขากลัวว่าคุณจะโกรธ จนไม่พาเด็กๆไปที่บ้านสวนอีก
อ๋อตกลงที่มาขอโทษฉันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าสำนึกผิดแต่จะมาขอโทษฉันเพราะว่าจะเอาใจน้องสาวฉันงั้นเหรอ มาทางไหนไปทางนั้นเลยนะจะไปรักกันที่ไหนก็ไปเลย
พี่สม พี่สม แล้วการที่พี่สมโกหกใครๆว่าสายเป็นผู้หญิงไม่ดีล่ะคะ พี่คิดบ้างไหมว่าสายจะรู้สึกยังไง ถึงพี่จะไม่รักสายอะ แต่สายรักพี่นะ
พูดจบแล้วใช่ไหม
คุณแม่ก็รักพี่มาก พี่รู้ไหมวันนี้สายไปธนาคารแล้วสายรู้อะไรมา
ก็รู้ว่าคุณแม่โอนทรัพย์สมบัติที่ควรจะเป็นของฉันให้แกหมดไงเพราะฉันมันเป็นลูกที่ไม่ดีก้าวร้าวไม่น่ารักเหมือนแกคุณแม่ก็เลยตัดฉันออกจากกองมรดกไง
คุณแม่โอนเงินให้พี่ชัดไปตั้งหลายแสน พี่ชัดได้บอกพี่สมหรือเปล่าคะ
คุณแม่โอนเงินให้ฉันทำไม
สายคิดแล้วว่าพี่ชัดต้องไม่ได้บอกพี่สม ตอนแรกที่สายรู้เรื่องนี้ สายก็ถามคุณแม่ว่าพี่ชัดหลอกให้คุณแม่โอนเงินไปให้หรือเปล่า แต่คุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่เต็มใจโอนเงินไปให้พี่ชัดเอง
ค่าอะไร
ก็เพื่อความสุขของคุณยังไงล่ะครับ
ความสุขอะไร นี่พูดบ้าบออะไรกันอะ
คุณแม่ให้เงินพี่ชัด เพื่อให้พี่ชัดหยุดทะเลาะกับพี่สม คุณแม่ขอให้พี่ชัดดูแลพี่สมกับหลานๆให้มีความสุข คุณแม่อยากเห็นพี่มีความสุขกับครอบครัวค่ะ